เพราะว่าเมื่อวานนี้ครับที่อินโดนีเซียเนี่ย มีการจับฉลากแบ่งสายนะครับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน ที่เรารู้จักดีนะครับอาว่าอาเซียนคัพแหละนะครับของ เอ เอฟ เขาแต่ว่าปีนี้เขามีการเปลี่ยนสปอนเซอร์ใหม่ครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ จาก มิตซูบิชินะครับอิเล็กทริกคัพเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นฮุนไดคัพครับนี่เป็นรถยนต์จากเกาหลีนะรถยนต์ดังมาเป็นสปอนเซอร์ใหม่นะครับแล้วปีนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกำหนดการแข่งขันด้วยนะครับเปลี่ยนจากช่วงปลายปีนะครับมาเป็นช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก แต่กันในช่วงเรียกว่าหน้าฝนเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ไทยเราจะพักเบรกเขาเรียกว่าหยุดอ่าเป็นช่วงของการ off season ของฟุตบอลไทยลีกพอดีก็น่าจะนักเตะน่าจะไม่มีปัญหาละเรียกได้จะ max นะครับผลการแบ่งสายเขาก็ตอนแรกเขามีการจับ สายแยกกันนะครับระหว่างทีมชาติไทยของเรานะกับทีมชาติกัมพูชาเพื่อน love นะครับไม่อยู่สายเดียวกันเพราะกลัวว่าจะยุ่งนะครับแล้วก็วางไว้เลยว่าถ้าเกิดคู่นี้กลับไปพบกันในรอบตัดเชือกเนี่ย ก็จะไปเล่นสนามกลางบอกไว้แล้วนะเพื่อ ความที่ไม่มีปัญหาผลการแบ่งสายออกมานะครับ ก็ปรากฏว่า เราเนี่ยอยู่ในสายสาย บี นะร่วมกับเสือเหลืองมาเลเซียนะครับฟิลิปปินส์นะ แล้วก็เมียนมารวมถึงสปป.ลาวก็ถือว่าพอได้นะ ส่วนสายนี่เขาเป็นสาย เอ ก็มีเวียดนามแชมป์เก่าครับ สิงคโปร์ อินโดนีเซียนะครับกัมพูชาแล้วก็อีกทีมนึงก็คือทีมที่ผ่านมาจาก รอบเพลย์ออฟพวกบรูไนติมอร์เนี่ยก็ต้องต้องเพลย์ออฟอีกทีนะถึงจะมาเล่นในสายนี้นะครับก็ การแข่งขันจะมีขึ้น ในช่วงระหว่างหนึ่งเดือนเต็มนะยี่สิบสี่กรกฎาคมถึงยี่สิบหกสิงหาคมสองพันยี่สิบหกนะครับซึ่งระบบการแข่งขันก็ เราต้องเตะ สองนัดเหย้าสองนัดเยือนในรอบแบ่งกลุ่มนะครับถ้าผ่านเข้ารอบไป ในรอบตัดเชือกก็จะเล่นแบบเหย้าเยือน นะครับก็ถือเป็นศึก ชิงแชมป์อาเซียนที่เราต้องไปทวงแชมป์คืนเราได้แชมป์มาแล้วเจ็ดสมัยนะครับมากที่สุดเลยนะครับเป็นเจ้าของสถิติอยู่นะก็กำลังล่าแชมป์สมัยที่แปดนะครับ ก็ มี โอกาสที่เราจะคว้าแชมป์ในสมัยนี้นะครับในการที่จะไปเล่นนะแล้วก็คิดว่าแอนโทนีฮัสสันซึ่งไปจับหลักด้วยเนี่ยก็คงหมายมั่นปั้นมือประกาศไว้แล้วว่าว่า เราจะเอาแชมป์อาเซียนคืนมาให้ได้ นะครับก็ขอให้ฮัสสัน อยู่ให้ถึงอาเซียนคัพแล้วกันเพราะเอเชียนคัพนัดตัดสินชะตาจะมีขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดครับ ถ้าเราไม่เข้ารอบฮัสสันก็ bye bye ไม่ได้ทำ ไปล่าแชมป์อาเซียนคัพนะครับขอให้โชคดีนะครับสำหรับทีมชาติไทยสู้ๆครับ